ตอนนี้ค่ะนักศึกษาอาจารย์แล้วก็หลายๆคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร้อนใจมากเลยค่ะหายตัวไปตอนนี้หาไม่เจอเลยกลุ่มคนรักเจ้าเตี้ยก็รวมตัวกันออกหาตามอาคารเรียนคณะต่างๆจุดอื่นๆก็ไปหากันด้วยนะคะก็ยังไม่พบกังวลมากว่ามันจะเป็นอันตรายค่ะทีนี้เตี้ยมช.เขามีเพจของตัวเองนะมีคนทำให้เนี่ยมีการโพสต์ข้อความขอความร่วมมือลูกเพจช่วยกันตามหาอีกทางหนึ่งรวมทั้งขอเบาะแสที่เป็นประโยชน์ในการติดตามด้วยล่าสุดค่ะลูกเพจเตี้ยมช.ร่วมกับอาจารย์นักศึกษาค้นหาไปที่ตึก HB7 คณะมนุษยศาสตร์ซึ่งเป็นอีกตึกหนึ่งค่ะที่เจ้าเตี้ยชอบไปเดินเล่น ไปหาหลายห้องเลยของตึกนี้ที่มีอยู่8ชั้นก็ยังคงไม่พบนะคะเจ้าหน้าที่ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์นางสาววราพรอินสมค่ะก็บอกค่ะว่าเจ้าเตี้ยเนี่ยเป็นสุนัขที่ชื่นชอบกิจกรรม ประเพณีรับน้องขึ้นดอยก็ร่วมตลอดนะคะประเพณีรับนักศึกษาใหม่ก็ไปด้วยหมดค่ะเดินขึ้นดอยสุเทพก็ไปเป็นประจำทุกปีกิจกรรมอะไรที่มีทำหมดแล้วเป็นสุนัขที่ไม่ดุร้ายเป็นมิตรกับทุกคน คนที่รู้จักที่เจอกันทุกวันก็ผูกพันกับมันมากเลยปกติแล้วค่ะจะอยู่ตามตึกคณะต่างๆบางวันค่ะจะมีน้องๆนักศึกษาพาขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวแต่ก็ไม่เคยออกนอกรั้วมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็เจ้าเตี้ยเองก็ไม่ได้ออกไปเองด้วยเช่นกันนะคะทีนี้ก็เลยกลัวแล้วแหละกลัวว่าจะเป็นอันตรายกับเจ้าเตี้ยหรือเปล่าก็ช่วยกันตามหาอันนี้นี่ขึ้นดอยสุเทพนะคะเดี๋ยวจะมีภาพเจ้าเตี้ยก็ไปร่วมกิจกรรมกับเขาถือว่าเป็นความผูกพันนะระหว่างนักศึกษาแล้วก็คณาจารย์คนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยนะคะก็อยากจะให้ตามหาค่ะเพราะว่าเมื่อช่วงเย็นของ4 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยพบอยู่บริเวณอ่างแก้วหลังจากนั้นไม่พบตัวอีกเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามวิดีโอที่น่าสนใจเรามีให้ได้รับชมอีกเพียบเลยนะคะแล้วถ้าไม่อยากพลาดรายการสดๆสามารถติดตามได้ที่ TNN Live หรือว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะกดลิงก์ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลยเพื่อติดตามพวกเรากันต่อนะคะขอบคุณค่ะ